ตำซั่วขนมจีน ตำขนมจีนปลาร้า วันนี้ตำกันยกครกนะคะ ก็สนใจเมนูนี้นะคะ เดี๋ยวตามเข้าไปดูในคลิปกันได้เลยนะคะ อันนี้สูตรที่ขายที่ร้านนะคะ สวัสดีค่ะ ทำกินทำขาย by ก้อยนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำ ตำขนมจีนนะคะ ตำขนมจีนยกครก สูตรใส่ปลาร้านะคะ ก็จะใช้สูตรตำขนมจีน น้ำตาลเคี่ยวนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดู วัตถุดิบกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ นัวนัวแน่นอนค่ะ ครกนี้ มาจ้า เส้นขนมจีนนะคะ มะเขือ ถั่วฝักยาว ผักชีฝรั่ง มะเขือเทศค่ะ ตัวมะเขือนะคะ เราจะต้องผ่าแล้วก็แช่น้ำเกลือก่อนนะคะ ไม่งั้นมะเขือจะดำนะคะ คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งค่ะ พริกสด น้ำตาลเคี่ยวนะคะ อันนี้คือพระเอกของเมนูนี้นะคะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำมะนาวแล้วก็ผงชูรสนะคะ ขาดไม่ได้คือครกตำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือตำกันเลยนะคะ พริกสดค่ะ ตามความชอบนะคะ ก็ตำพอแหลกนะคะ ก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ เราจะตำให้น้ำมะเขือเทศออกมา ด้วยนะคะ ก็ถั่วฝักยาวค่ะ ตำพอแตกนะคะให้ถั่วฝักยาวแตก เพื่อจะให้น้ำส้มตำเข้าไปอยู่ใน ผักนะคะ มะเขือค่ะ พอแตกเล็กน้อยนะคะไม่ต้อง ให้เละ ก็น้ำตาลเคี่ยวนะคะ ตัวหลักของตำขนมจีนนะคะ ถ้าสูตรน้ำตาลเคี่ยวมันจะทำให้ รสชาตินัวนะคะไม่เปรี้ยวไม่เค็มโดดนะคะ น้ำมะนาวค่ะ ผงชูรสค่ะ คลุกเคล้าเข้ากันค่ะ ทีนี้ก็เส้นขนมจีนนะคะ วันนี้จะกินแค่ไหนก็ ใส่ตามชอบนะคะ คลุกนี้ เป็นถาดๆเลยนะคะ สุดท้ายก็ น้ำปลาร้าเลยค่ะ ชีฝรั่งค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะตำซั่วขนมจีน ตำขนมจีนยกครกนะคะวันนี้ ก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ไปลองทำตามกันดูนะคะ แนบลิงก์น้ำตาลเคี่ยวไว้ให้แล้วนะคะเพื่อนๆ